สวัสดีครับพบกับอาร์ตแม็กซาวราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับมาจัดโปรโมชั่นจอ Android นะครับแรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด Core นะครับเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสอง นะครับ จอพร้อมปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ท่านใดสนใจจอแบบนี้เนาะ นะครับ งานของ Alpha แท้ๆนะครับแรมแปด นะครับ ซี พี ยู แปด Core นะครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ท่านใดสนใจตัวจอ Android รถยนต์นะครับ ตรงรุ่นไม่ว่าจะเป็น m i X นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ Art Max Sound ราชบุรีวันนี้มา ใน TikTok นะครับ ท่านใดสนใจจอ Android รถยนต์ตรงรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น m i X นะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันสิบเก้า นะครับ แบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจจอ Android รถยนต์นะครับ นะครับ ตรงรุ่น Art Max Sound ราชบุรีนะครับ ขอบคุณผู้รับชมนะครับ วันนี้เจอช่องทาง TikTok นะครับ วันนี้มาไลฟ์สดนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ต่อตรงรุ่นนะครับกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ของ Android รถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับกล้องบันทึกหน้าหลังท่านใดสนใจนะครับ หรือดูรีวิวไม่ทันกลับมานะครับคอมเมนต์ติดตามนะครับ ช่องทางของ TikTok นะครับ Art Max Sound ราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอนะครับ Android ตรงรุ่นรถยนต์นะครับ ท่านใดสนใจ นะครับ มารีวิวสินค้าตัว แรมแปดนะครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด Core ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของ Alpha Acoustic เปิดตัวนะครับ สาขาราชบุรีนะครับ จอ Android รถยนต์ตรงรุ่นรถนะครับ หรือโทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ขอบคุณนะครับ Art Max Sound ราชบุรี วันนี้มารีวิวสินค้าสั้นๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ